สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิทูร หอยสัง สอนประจำวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนโรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพมหานครดินแดงหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการถอดเปลี่ยนซีลหน้าเครื่อง ของ nissan march ปี สองพันสิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการถอดประกอบได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการถอดล้อก่อนนะครับ โดยการขึ้นแม่แรง เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาสแตนรองเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการถอดล้อโดยยกออกมา วางไว้ข้างนอกนะครับ ไว้ใต้ท้องรถ ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราก็จะถอดคลิปล็อกเพื่อถอดแผ่นพลาสติกบังโคลนนะครับ เพื่อให้มองเห็นกับ ผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยง อย่างชัดเจน ตอนนี้นักศึกษากำลัง ถอด คลิปล็อกอยู่
โอเค
อันนี้ก็เป็นเครื่องมือสำหรับอถอด คลิปล็อกนะครับ เพื่อให้ทำงานง่าย จริงๆใช้ไขควงก็ได้ แต่นี้จะทำให้เราถอด โดย ชิ้นส่วนเสียหายน้อยที่สุดนะครับ หลังจากปลดคลิปล็อกนะครับ เราก็จะได้ บังโคลนออกมาแล้วนะครับ ดึงออกมาเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะเห็น ผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยงอย่างชัดเจนและ ทำให้เราทำงานง่ายแล้ว เราก็จะถอดปลดสายพานแล้วก็ ถอดผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยง เราก็จะเห็น ซีลหน้าเครื่องอย่างชัดเจนนะครับ ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราก็จะ
ฝั่งไหนดีวะมึง
ถอด ลูกรอกนะครับ เพื่อจะเอา
กลัวจะโดนนี่ไง
สายพานหน้าเครื่องออก อ่าตอนนี้เราก็เอาสายพานออกมาแล้วนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ได้สายพานหน้าเครื่องออกมาแล้ว
โอ้พี่
ตอนนี้เราก็จะเห็น ผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยงเหลือแต่เพลาอ่าผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยง คลายน็อตผู้เล่เพลาเหวี่ยง เราก็จะเจอซีลหน้าเครื่องแล้วนะครับอ่าตอนนี้เราก็ทำงานง่ายแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นอะไหล่ซีลหน้าเครื่อง ตัวใหม่ ที่เราซื้อมาพร้อมที่จะเปลี่ยน นิสสันมาร์ช โอเคนะครับ ออกก่อน อ่าตอนนี้เราก็ทำการถอดผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยงโดยใช้ บล็อกลมนะครับอ่าจัดการ อ่าเรียบร้อยคลายน็อตออกแล้วก็ อ่าโอเคตอนนี้ก็คลายน็อตจุดผู้เล่เพลาเหวี่ยงออกมาแล้วนะครับ อ่าดึงผู้เล่เพลาเหวี่ยงออกที่ออกไหม
ไม่ออกครับ
อ่าไม่ออกโอเคเดี๋ยวเราก็ใช้ อ่าเครื่องมือพิเศษดูด ผู้เล่เพลาเหวี่ยงมาเราจะเอาออกแบบ ชิ้นส่วนเสียหายน้อยที่สุด อ่าตอนนี้เราก็เอาเครื่องมือวิเศษนะครับเหล็กดูดผู้เล่ มาทำการดูดผู้เล่ออก อ่า อ่าตอนนี้เราก็ทำการดึงเพลาอ่าผู้เล่เพลาเหวี่ยงออกมาเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะเห็น ซีลหน้าเครื่องอย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมือวิเศษงัด ซีลหน้าเครื่องออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะทำเอาทำการงัด ซีลเพลาเข้าเหวี่ยง หน้าเครื่องออกมาครับโดยใช้เครื่องมือพิเศษ อ่า อ่าตอนนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนโดยใช้ซีลตัวใหม่ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ นักศึกษากำลังเอาน้ำมันเครื่องชโลมซีลอ่ะ ประกอบเข้าที่เดิม อ่าตอนนี้ต้องดูด้วยว่าใส่ไปเสมอขอบเท่ากับ ตอนถอดออกมานะครับ อ่า โอเคตอนนี้ก็ประกอบซีลเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาตรวจเช็คดูความเรียบร้อยว่าเสมอ ทุกมุมหรือเปล่า ตอนนี้เราก็จะเอาเครื่องมือพิเศษนะครับมาทำการ ปรับแต่งซีลให้เสมอขอบเหมือนกับของเดิมนะครับ อ่าลอง อ่าเช็คดูครับเรียบไหมเรียบเท่าของเดิมไหมมือจับดู อ่าโอเคเรียบเหมือนเดิมแล้วโอเคอย่างนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบ ผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยง หลังจากใส่ซีลหน้าเครื่องไว้แล้วตอนนี้เราก็จะทำการประกอบ ผู้เล่เพลาเข้าเหวี่ยงนะครับ สังเกตดูร่องริม จะเข้าได้ทิศทางเดียวอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ทำการประกอบ
เร่งอะไร
สายพานหน้าเครื่องนะครับ
มีมีมั้งครับ
เดี๋ยวคลายก่อน คลายตัวปรับแป๊บนึงครับ
ตอนนี้กำลังคลายตัวปรับตั้งสายพานอยู่เพื่อให้ใส่สายพานหน้าเครื่องง่ายๆ
ไฟฟ้าตอนนั้นเรียนเรียนเบนซ์เหมือนกัน <laughs> คล้ายๆกันเลย อ๋อ
อื้อหือ
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไดเปลี่ยนแค่ถ่านนะ
คลายอีกนิดนึงครับ
ถ่านเล็กๆเนี่ย
อื้อหือแน่นมากเลย
อันนี้อาจจะดูเหมือนว่าทำงานยากหน่อยเพราะว่าเรา คลายปรับหย่อนไว้น้อยไปหน่อยนะครับ ตอนนี้นักศึกษากำลัง
พี่ต้องต้องฝั่งนี้จะง่ายกว่าพี่
ปรับหย่อนให้ มากขึ้นจะได้ใส่สายพานหน้าเครื่อง
พี่มองฝั่งเนี้ย
ง่ายขึ้นนะครับ
เอาละเจ
มามาจากทางเนี้ยจะ
ได้
อ่า
ง่ายกว่า
แล้วได้แล้ว
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ใส่สายพานเรียบร้อยแล้วก็จะทำการปรับความตึงสายพานหน้าเครื่องนะครับ
เอาได้
หลังจากเราประกอบสายพาน หน้าเครื่องเสร็จนะครับเราก็มาทำการตรวจเช็ค ดูว่ามีการรั่วไหลของน้ำมันเครื่อง หรือเปล่าโดยจะทำการติดเครื่องยนต์นะครับ ติดเครื่องยนต์เลย ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้ว โอเคน้ำมันเครื่องไม่มีการ รั่วซึมมาเหมือนครั้งแรก ในตำแหน่งหลังผู้เล่เพาเวอร์เหวี่ยงครับ แห้งสนิท หลังจาก ตรวจเช็ค น้ำมันเครื่องไม่รั่วที่หลัง ผู้เล่เพาเหวี่ยงตอนนี้ก็จะประกอบกลับนะครับประกอบบังโคลนกลับ ใส่กิ๊บล็อกแล้วขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ล้อ เอาแม่แรงลงนะครับ
เก่าเป็นสนิมเต็มเลย
อ่าพอก่อนอ่าทีนี้หลังจากประกอบ แผ่นบังโคลนเสร็จก็จะประกอบล้อเอาแม่แรงขึ้นนะครับอ่าใส่ล้อได้เลย อ่าหลังจากประกอบล้อเสร็จก็เอาแม่แรงลงนะครับ โอเคเดี๋ยวขันน็อตล้อแน่นอีกทีก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการเปลี่ยน ซีลหน้าเครื่อง นิสสัน มาร์ช ปี สองพันสิบ